ครับ สวัสดีครับ ผมนาย Victor วันนี้จะพามาดู VOLVO สามเจ็ดศูนย์ แบบมีดัม ลากลูก สิบสอง ล้อ เครื่องเขาก็ สามเจ็ดศูนย์ สิบสอง ล้อ ดูครับ ดูเครื่องครับ เครื่องซูเปอร์เลอร์เลยครับ เครื่องดำได้ ถังถังน้ำมัน นี่เป็นแม่ลูกนะครับ แม่ลูก แม่ลูกสิบสองล้อแต่ หัวเป็น VOLVO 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 ครับ VOLVO VOLVO สิบสองล้อ VOLVO สิบสองล้อ สอง สิบสองล้อสองคันหน้า แหนบ แหนบเขาก็ใหญ่นะครับ แต่ตัวลูกสองคาน สองคาน สองคาน ปลาคนขับ มาขอปลาเขาถ่าย ถ้าลูกลูกลูกสามคัน
เขาขายไปแล้วลูกมันอะ
เหรอ
เขาขายไปไล่น้ำหนักใหม่
อ๋อ
ไล่น้ำหนักใหม่ก็ไล่จะเปลี่ยนทะเบียน
ส่วนมากแล้วไอ้นี่มันจะเบาอยู่แล้วใช่ไหม ไอ้อาหารสัตว์
เบาอยู่ครับ มันก็เกือบเต็มกล่อง
<laughs> นี่ ลงดำ นี่ดำดำ เอาดำลงนะครับ ดำลงก็ไปคลุมผ้าไปดูผ้า ด้านท้ายว่า ปากนกแก้วหนีบไว้ไหม อืม อืม หาดูยากครับ
ทำไมอ่ะ
VOLVO VOLVO มีดำ
นี่เยอะแยะไปรถเอกอะไรของกระดำแต่เขาขายนะมั้ง
นะ
รถเอกอะไรเขาขายแล้วอ่ะ
นะ
เขาแก่ผมก็ยังไม่ยอมขาย
เรื่อง safe safe ไหม
ถ้าวิ่งสั้นๆนะสู้สามหกไม่ได้
เหรอ
ถ้าแบบงานไวสั้นๆอย่างเงี้ยแต่ยาวๆดี
อ๋อ
แต่ถ้าสั้นๆเนี้ยลอยตัวสู้สามหกไม่ได้ออกตัวก็ชักสู้ไม่ได้
เหรอ
สามหกลอยตัวไวกว่าออกตัวไวกว่า นี่มันต้องใช้ต้องใจเย็นรอรอบมัน
อืม
ขึ้นเรื่อยๆ ผมรถคล้ายๆแบบรถใช้งานแบบไม่ได้แบบสุดว่า ขึ้นเขาขึ้นอะไรแล้วมันดี ถ้าดีถ้าอยู่อย่างนี้ก็เป็นเป็นโล ถ้าดีขึ้นจะเป็นไฮ
อ๋อ ครับ มันมีกี่เกียร์ครับ
มี
แปดเกียร์
แปดเกียร์ ถอยหลังก็คือโลล่างก็หนึ่งธรรมดาอย่างนี้
ครับ
สองก็มาธรรมดาปกติ สาม สี่
ครับ
ถ้าเราจะสับห้าก็ดีขึ้นมา
ห้าเลย
ดิดมานี่ห้า
อ๋อ หก
หก เจ็ด
ครับ
แปด
อ๋อแปดเกียร์
ถอยหลังก็ ตกมา
อ๋อลงล่าง
เออถอยหลังก็ ถ้าหนึ่งพิเศษก็นี่
พิเศษ
มันจะเข้ายากหน่อยหนึ่งพิเศษอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
มีแค่นี้เนี่ย
อ๋อโอเคแล้วพวกอะไรช่วยไหม
อันนี้ก็จะเป็นเบรก เบรกมือ
ครับผม
เบรกที่ปลด
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นช็อปสองจังหวะ
ครับ
จะเบรกเรา กดค้างได้เลย
ครับ
อันนี้ ล็อกเพลา
ล็อกเอา
สี่ล้อ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นไฟรถเก๋งแล้วเนี่ย ไฟปกติเรา
อ๋อ ครับผม
รถเก๋งแต่ต้องเปิดสวิตช์ตรงเกียร์ติด
ครับ อ๋อ โอเคเลย
ไม่มีอะไรนี่ก็เป็นพวกไฟหรี่ลูกเราที่มันต่อแยกมันไม่ได้เกี่ยวกับระบบข้างใน อันนี้คือระบบแยกกันต่างหาก
อันนี้มีแอร์ร้อนเปล่าปะ
อันนี้ก็จะเป็นเบรกดึง ลากเบรกตัวลูกอ่ะ
ครับผม
มันไม่ได้ล็อกมันแบบแค่ ง้างค้างเฉยๆง้างเฉยๆง้างเล่นเฉยๆแต่ตัวนี้ก็จะเป็นล็อก ล็อกคันเร่ง
อ๋อตัวนี้
วิ่งไปล็อกคันเร่ง
ล็อกคันเร่งได้
ล็อกคันเร่งเราจะบังคับให้เท่าไหร่แล้วก็ล็อกล็อก นี่ก็จะเป็นพวกที่ปัดน้ำฝน
โอเค ครับ
ยกเลี้ยวก็จะอยู่ข้างนี้หมด
อ๋อไฟเลี้ยวอยู่นี่ด้านนี้
ไฟอยู่ซ้ายหมด อันนี้ก็เป็นไฟหรี่ไฟหน้า อันนี้ตั้งแสงจะเอาแสงมากแสงน้อยก็ตั้งอยู่ตัวนี้ทีเดียว ไฟหน้า
<laughs> ปกติแล้วของไทยจะอยู่นี่เนาะ
อันนี้หมากฉุกเฉิน
อืม
อันนี้เนี่ยคือตั้ง ไฟในคอนโซลเราเนี่ยจะเอาแจ่มขนาดไหนก็ตั้งตัวนี้
ครับผม
มีแค่นี้เอง
อ๋อ สามเจ็ดศูนย์เนาะ
ครับ
ก็มีก็หมดแค่นี้เนาะ
มีแค่นี้ครับแล้วก็มี ตั้งพวงมาลัยก็อยู่นี่ ให้เราใช้เท้าเราเหยียบ
ครับ
เหยียบ แล้วกดแล้วก็เราก็ตั้ง
อ๋อ ตั้งพวงมาลัยจะเอาสูงจะเอาต่ำ
ใช่ ใช่ครับไม่มีอะไร
แล้วเบาะเบาะนี้ปรับปรับ
ปรับได้ครับปรับ นะแต่ว่าตอนนี้ผมตัดลมไปแล้วผมไม่ชอบมัน
อ๋อโอเค เนี่ยครับ อันนี้ก็หน้าปัดก็ ธรรมดาเนาะหรือว่า
ธรรมดากระจกธรรมดา
อืม โอเคขอบคุณครับ นี่แหละครับ Volvo สามเจ็ดศูนย์ สิบสองล้อใช่ป่ะป๋า
มายัดที่หลังไง
อ๋อยัดที่หลัง ขอบคุณมากครับป๋า สามเจ็ดศูนย์สิบสองล้อนะครับ ครับก็
ลูกเดิมมันนะสามเพา แต่ว่าขายไปแล้วแล้วมาไล่น้ำหนักใหม่เนี่ย
ฮะ อ๋อลูกเดิม
เอาให้ได้สามสิบนี่มันได้สามสิบกว่าไอ้เนื้อ
อ๋อ เอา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 คานออก
ก็คือไล่ให้ลูกเบาไงเปลี่ยนเปลี่ยนลูกสามคานให้มันเบาขึ้น เพิ่มได้เนื้อขึ้นมาสามสิบกว่าตัน
โอเค ขอบคุณครับป๋า ครับก็จบกันไปนะครับสำหรับ Volvo สามเจ็ดศูนย์รถดำแม่ลูก ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไป ครับเจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วครับขอบคุณครับ